ยกโทษความผิดให้กับข้าพระองค์ด้วย
ยกโทษความผิดให้กับข้าพระองค์ด้วย
ข้าพระองค์เชื่อว่า
ข้าพระองค์เชื่อว่า
พระเยซูคริสต์
พระเยซูคริสต์
ทรงเป็นพระเจ้า
ทรงเป็นพระเจ้า
พระองค์ทรงยอมสละชีวิตของพระองค์
พระองค์ทรงยอมสละชีวิต
บนไม้กางเขน
บนไม้กางเขน
เพื่อไถ่บาปให้กับข้าพเจ้า
เพื่อไถ่บาปให้กับข้าพเจ้า
และพระองค์ทรงฟื้นพระชนจากความตาย
และพระองค์ทรงฟื้นพระชนม์จากความตาย
ภายในสามวัน
ภายในสามวัน
ด้วยฤทธิเดช
ด้วยฤทธิ์เดช
ของพระวิญญาณบริสุทธิ์
ของพระวิญญาณบริสุทธิ์
และบัดนี้ ประทับอยู่ในสวรรคสถาน
ประทับอยู่ในสวรรคสถาน
เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่
เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่
และครองอำนาจทั้งสิ้น
และครองอำนาจทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขอต้อนรับ
ข้าพเจ้าขอต้อนรับ
องค์พระเยซูคริสต์เจ้า
องค์พระเยซูคริสต์เจ้า
เป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า
เป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าสัญญาว่า
ข้าพเจ้าสัญญาว่า
จะเชื่อในพระองค์
จะเชื่อในพระองค์
และติดตามพระองค์
และติดตามพระองค์
ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า
ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าอธิษฐาน
ข้าพเจ้าอธิษฐาน
ในพระนาม
ในพระนาม
พระเยซูคริสต์เจ้า
พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน ไม่ต้องอธิษฐานแล้วนะคะยืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวอาจารย์อธิษฐานให้ยืนอยู่ที่นี่อยู่นะคะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะ เวลานี้พระองค์เจ้าค่ะลูกของพระองค์ที่พระองค์ทรงตามหา อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์แล้วพระองค์เจ้าค่ะ และบัดนี้เขาขาวสะอาดแล้ว ด้วยพระโลหิตอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ที่เทลงมาพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์เวลานี้บัพติศมาเขาพระองค์เจ้าค่ะด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ ตามพระสัญญาของพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะเขาอยู่ที่นี่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าค่ะชำระเขาด้วยให้บริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะจากบาปทั้งสิ้นพระองค์เจ้าค่ะ เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณและด้วยไฟพระวิญญาณฮาเลลูยาดาดาดามันจะสนชาดา ฮาเลลูยารักษาใจเขาด้วยพระองค์เจ้าค่ะดาดาดามันจะสนชาดาดามันจะสนชา โอ้พระองค์เจ้าค่ะขอบัพติศมาเขาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้าบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟพระวิญญาณลงมาพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ชำระให้สะอาดพระบริสุทธิ์ณบัดนี้พระองค์เจ้าค่ะชำระให้บริสุทธิ์และสะอาดรักษาเขาทั้งหมดพระองค์เจ้าค่ะรักษาใจกายและจิตวิญญาณเขาหมดเป็นของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ เป็นของพระองค์ระดามันจะสนชาลาดาดาคาดาดามันจะสนชาลา โอ้ระดาดามันเต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะสะอาดบริสุทธิ์แล้วเทไฟลงมาพระองค์เจ้าค่ะโอ้ชำระเขาบริสุทธิ์ purify เขาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาบัพติศมาพระองค์เจ้าค่ะหญิงผู้นี้ในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าชำระเธอให้สะอาดบริสุทธิ์ปลดปล่อยเธอจากวิญญาณชั่วผีมารซาตานพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาดาดาดามันจะสนชาลา โอ้ฮาเลลูยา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  ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดบัดนี้เขาสะอาดแล้วตามพระสัญญาของพระองค์ ขอบัพติศมาชายผู้นี้พระองค์เจ้าค่ะในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระเยซูคริสต์บัพติศมาเขาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟพระองค์ เทการเจิมลงมาตามพระสัญญาของพระองค์ก็เป็นคนใหม่บริสุทธิ์และสะอาดต่อหน้าสายพระเนตรของพระเจ้า ฮาเลลูยา ล้นด้วยไฟพระวิญญาณ ล้นด้วยไฟพระวิญญาณ อีกพระองค์เจ้าค่ะล้นด้วยไฟพระวิญญาณ เต็มล้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมน อาเมนสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาดาตมันจะสนชาดาดาคาดาตมันจะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่สถิตอยู่กับเราทั้งหลายนะคะอาเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยาดาตมันจะสนชาดาดา ฮาเลลูยาดาตมันจะสนเขาชำระเขาพระองค์เจ้าค่ะรักษาหัวใจของเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาพระองค์เจ้าค่ะเราสั่งวิญญาณชั่วทั้งหลายจงออกไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วไม่สามารถกลับมาอีกออกไปจากสถานที่นี้ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาปกป้องเขาไว้ทุกคนฮาเลลูยาดาตมันจะสนชาดาดาคาดาดาตมันจะสนชาปลดปล่อยเขาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราสั่งแล้วไม่อนุญาตให้อยู่ในสองคนนี้จงออกไปจงออกไปจากสถานที่นี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระโลหิตพระโลหิตเทลงมาฤทธิเดชแห่งพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเทลงมาพระองค์เจ้าค่ะ ปกป้องเขาไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนฮาเลลูยาอาเมนอาเมน อาเมน โอเค สงบซะเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าโอเคค่ะโอเคค่ะ ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณพระเจ้าเอเมนฮาเลลูยาปลุกเขาขึ้นมาค่ะ เอเมนขอบคุณพระเจ้า นะคะเวลาต่อไปก็จะเป็นเวลาโหเวลาผ่านไปเร็วมากวันนี้เราทานข้าวกันสายหน่อยนะ นะนะไม่เรื่องเรื่องเรื่องเนื้อหนังไม่ห่วงแล้วนะคะเอเมนฮาเลลูยา เดี๋ยวก็เป็นช่วงที่ที่ยังมีคำพยานด้วยใช่ไหม ใครจะเป็นคำพยานสั้นๆไหมคะอ่าคุณใหญ่เชิญค่ะ เดี๋ยวมีต่อ ไมโครโฟน ขอไมโครโฟนอันนึงค่ะ
ก็สวัสดีนะคะพี่น้องไม่ได้เจอกันนานคิดถึงมากเลยนะคะ ก็ เมื่อวันศุกร์เมื่อวันพฤหัสอาจารย์เทศนาเรื่อง แผนการ ของพระเจ้าในเรื่องของการเงินการบริหารการเงินนะคะก็ตั้งใจฟังแล้วก็จดทุกข้อเลยมีห้าข้อ ข้อหนึ่งก็คือให้เรา ตระหนักหรือมา เชื่อมั่นว่าเราเป็นของพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นของพระเจ้าแม้กระทั่งตัวเราเองใช่ไหมคะอันที่สองก็ให้ถวายให้พระเจ้าก่อนไม่ว่าจะเรื่องอะไร แล้วก็ ให้เราแล้วมีอยู่ข้อหนึ่งก็บอกว่าถ้าเรา ให้ ถ้าเราเป็นหนี้เรารีบใช้หนี้ให้หมดก่อนนะคะแล้วก็ อีกข้อหนึ่งจำไม่ได้แต่ข้อสุดท้ายก็บอกว่าให้สะสมสะสม ต้นสัปดาห์ให้เรา แบ่งแยกเงินเอาเป็นกองแล้วก็สะสมเงินไว้เพื่อ เป็นชีวิตของเราจะต้องเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าใช่ไหมคะ อันอันข้อข้อสี่จำไม่ได้นะคะแต่ว่าจำจดไว้หมดแล้วก็ <laughs> ตอนนี้ก็ได้ได้ฟังอันนี้ก็เอามาใคร่ครวญแล้วก็อธิษฐานเฝ้าเดี่ยวพระเจ้า พอวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันที่วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้า เอ่อจริงๆอ่ะในเดือนนี้เรามีภาระต้องใช้เงิน เอ่อทั้งหมดที่มีเลยอ่ะเพราะว่าบำนาญเป็นเป็นข้าราชการบำนาญนะคะก็ได้บำนาญ สามหมื่น กว่าบาท แล้วก็มีลูกให้กับค่าเช่าบ้านอะไรเงี้ยก็ก็โอ้ยเดือนนี้เราต้องใช้เงินเยอะเลยพระเจ้าแต่ว่า ลูกก็เชื่อวางใจในพระองค์นะถึงว่าเงินจำนวนนี้จะต้องโอนจากบัญชีลูกไปหมดแต่ลูกต้องถวายพระองค์ก่อน <laughs> ก็โอนเข้ามาเลยค่ะโอนมาเอ่อโอนเช้าวันที่ยี่สิบเก้าเลย
เอเมน
แล้วอัศจรรย์ตอนบ่าย เอ่อ บ้านที่เราว่างมาสามเดือนแต่เราไม่ได้กระวนกระวายนะคะเราขอพระเจ้าว่าคนที่จะมาเช่าอ่ะขอพระองค์กลั่นกรองไม่ไม่อยากเอาคนที่ไม่มาไม่ดูแลบ้านเราเพราะเราบ้านเราสวยมาก <laughs> ที่ต่างจังหวัดนะคะทำไว้ยังสวย ก็ไม่อยากให้คนที่ไม่ไม่มาดูแลเขาเช่าก็หลายคนติดต่อมาแต่ว่าเขาก็ไม่ พระเจ้าก็เลือก ในที่สุดวันนั้นเนี่ย บ่ายวันนั้น เขามาอย่างรีบร้อนผมจะเข้าวันนี้เลยผมจะเออเขาโทรมาตั้งแต่ยี่สิบเก้าแล้วก็บอกเขาจะเข้าวันวันพรุ่งนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็ต่อรองว่าลดให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเขาต้องโอนแลกเข้าหมื่นหนึ่งเราบอกว่าไม่ได้หรอกจริงๆอ่ะถ้าคนอื่นอ่ะเราจะต้องโอนหมื่นห้าด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นค่าค่าประกันความเสียหายกับค่ารายได้เดือนสุดเอ่อค่าเช่าเดือนสุดท้าย บอกเอ่อถ้ามาต่อรองแล้วเดือนหน้าคุณจะมีจ่ายเหรอก็บอกเขาอย่างนี้นะคะ <laughs> เขาเขาก็เลยพอบ่ายเขาก็โทรมาเอ้หนูตกลงเช่านะคะหนูตกลงเช่าป้าจะให้หนูโอนเลยไหมอะไรเงี้ย เราก็บอกเออ โอนก็ได้ตอนนี้ปรากฏว่าเขายังเขาบอกเงินเขายังไม่ออกอะไรเงี้ยนะคะพอวันรุ่งขึ้นเขาก็โอนมา ก็ขอบคุณพระเจ้าเนี่ยค่ะก็คือเป็นพยานว่า ในอดีตที่เราเคยเป็นผู้เชื่อใหม่ เราก็ยังไม่ได้ถวาย เต็มเต็มเต็มขนาดใช่ไหมคะพระเจ้าบอกให้เราถวายเต็มขนาดแต่สิ่งที่ได้รับก็คือ มันก็ไม่มีเงินเก็บไม่มีอะไรใช้ไปเดือนเดือนอย่างเงี้ยนะคะแต่หลังจากที่เราตัดสินใจเมื่อตอนที่อยู่อยู่บทสายทานมาห้าปี เราถวายมากกว่าเงินเดือนที่เรามีเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวจะมี เงินปันผลดอกเบี้ยธนาคารอะไรเงี้ยเดี๋ยวเงินเดือนเราแค่ตรงนี้เราจะมีอื่นอีกอื่นอีกเราก็ ตัดคือถวายมากกว่าที่ที่เราควรจะต้องถวายเพราะเรากลัวขาดมากกว่ากลัวที่จะเกินใช่ไหมคะ เอ่อพระเจ้าอวยพรมากเลยเงินที่เราถวายลูกก็ได้งานดีๆจาก จากเงินเดือนสี่หมื่นขึ้นเป็นแสนสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อครอบครัวของลูกทั้งสองคนที่เชื่อพระเจ้าเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานของสามีของเขา เจ้านายรักส่งไปอยู่ที่มาเลเซีย จากเงินเดือนแปดหมื่นเป็นแสนห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อู้ขอบคุณขอบคุณพระเจ้ามากเลยอะการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้าอยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เรา ที่เราเอ่อแบบตั้งใจหัวใจที่เราถวายให้พระเจ้าเราไม่ต้องกลัวแล้วเราเราไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังไงนะคะเพราะว่าพระเจ้าดูแลเราจริงๆเลยนะคะ
เอเมนเอเมน
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
<laughs> ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าสัตย์ซื่อเสมอในเรื่องการถวายนะคะ แล้วก็ไม่เคยเป็นหนี้ใครด้วย ใครยิ่งถวายมากยิ่งได้รับมากด้วยนะคะ ใครมีประสบการณ์ด้านนี้บ้างนอกจากคุณใหญ่ใช่ไหมมีประสบการณ์แม่ในการถวายนะคะ โอ้นี่ยังไม่ยังไม่มีประสบการณ์รีบถวายเต็มขนาดนะ เราจะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อขนาดไหนนะคะ มีคนไหมคะเรื่อง เพราะว่าตอนนี้ที่เราเป็นพยานกันเรื่องเงินนี่นะคะ เรื่องพระพรการเงินเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์เทศนาเรื่องนี้อยู่นะคะ เพราะว่าผลมาจากเรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ซึ่งเราจะต้องการให้พี่น้องได้รับพระพรกันจริงๆเลยนะคะ มีอีกไหมคะ คุณคุณนายมีไหมคะ ค่ะคุณนายนี่ก็เป็นนักถวายมากขอบคุณพระเจ้ายิ่งถวายยิ่งได้รับนะคะ นี่คือมายืนยันหน่อยว่าพระค่ะว่ายิ่งถวายยิ่งได้รับขนาดไหนนะคะ มาอยู่ที่นี่ขอบคุณพระเจ้านิดนึงเพื่อหนุนใจพี่น้องค่ะ คือว่าการพยานเขาเขาก็กลัวว่าคิดว่าเออเราจะมาอวดไหมอะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ เราเราพูดความจริงเอเมน
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็เอาเรื่องล่าสุดนี้ละกันนะคะที่ที่ที่พระเจ้าเพิ่งให้ให้ของมาก็คือว่าไป เอ่อเนื่องจากที่เรียนนี่แหละค่ะผลมาจากการที่เราได้ติดตามเรียนกับอาจารย์แล้วก็เราก็กลับใจใหม่ แล้วเราก็เริ่มที่จะจัดสรรว่าเราจะไม่ใช้เงินเปลืองเพราะแต่ละเดือนนี้เราชอบรูดบัตรเยอะไงคะแล้วทีนี้ <laughs> มันก็จะแบบเนาะ <laughs> จะโดนบ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้พอเรากลับใจใหม่อีกวันนึงค่ะก็คือเหมือนเราแค่ต้องการที่จะไปอยากจะไปเดินซื้อของแล้วเจอกับเครื่องดูดฝุ่นก็คิดในใจคิดคืออยากจะมาถวายโบสถ์นะคะแล้วก็ซื้อเรียบร้อยละซื้อเรียบร้อยแล้วทีนี้หันไปดูอ้อนั่นมี เครื่องไอ้โคเพรสค่ะที่เป็นไอ้สกัดผลไม้นะผลไม้อันนั้นมันแพงมากมัน สองหมื่น กว่าบาท แล้วมันก็จะมีแถมอีก สองสาม อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าเอ่ออยากได้ความความเป็นเขาเรียกว่ายังไงคะดั้งเดิมเราอยากได้อยู่แล้วกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้าเราเรียนมาแล้วไม่ได้นะเหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานว่าไม่ได้นะก็คือมันเหมือนในใจมันเริ่มไม่มีสันติสันติสุขแล้วอ่ะมันเหมือนกับมันเริ่มต่อสู้กันแล้วจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้าวทีนี้ทีนี้พระเจ้าช่วยค่ะคือเซลล์ที่เขาขายอ่ะเขาบอกว่าเมื่อกี้พี่รูดอ่ะเห็นคะแนนในบัตรพี่เยอะมากเลยอ่ะทำไมไม่เอามาแลกล่ะเราเราไม่เคยรู้ว่าสามารถที่จะโอนเป็น The One Card อะไรใช่ใช่คะแนนอะไรอย่างงี้ได้อย่างเงี้ยสรุปคือได้ของที่เราชอบมานานแล้วได้ของแถมอีกตั้งหลายเครื่องและ จ่ายตังแค่ สิบบาทค่ะ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
แค่คิดจะถวายให้กับโบสถ์นะคะ แค่คิดจะถวายให้กับโบสถ์ก็พระพรลงมาเยอะ แต่นี่นักถวายจริงๆนะคะ ได้รับพระพรอยู่ตลอดเวลา บอกว่าหนูไม่ได้ทำงานค่ะ หนูเป็นคุณนาย แต่เทลงมาตลอดนะคะ เพราะว่ามีหัวใจที่จะให้นะคะ แล้วก็คุณหน่อยนิดนึงนะคะ เป็นยังไงเรื่องสุขภาพนะคะ เป็นพยานให้ให้ให้พี่น้องฟังนิดนึง ไม่ได้เจอกันนาน เราก็เลยวันนี้นานหน่อยนะพี่น้องนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา รู้สึกว่าไม่สบาย คือได้รับข่าวว่า โบสถ์เปิดวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็ตั้งใจจะมา อาจารย์ก็มาหนุนใจ ตอนนี้ช่วงนั้นน่ะไม่สบายอยู่ เพราะว่าพอพูดพูดก็ไออ่ะ มีความรู้สึกว่าอากาศเข้าไปเราไม่ไหวเราก็ไอ แล้วก็มีเสมหะ อาจารย์ก็อธิษฐาน
ทางโทรศัพท์
ขับไล่
ทางโทรศัพท์
ทางโทรศัพท์
<laughs>
ขับไล่มารซาตานที่ผูกมัด ขับไล่เชื้อโรคที่อยู่ในตัวเรา ออกไปให้หมด เพื่อที่ว่าวันอาทิตย์เราจะมาบวชได้ ผลปรากฏก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ มาได้
ไม่ไอไม่ไอ
เชื้อโรคถูกทำลาย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าสูงสุด ขอบคุณพระองค์ค่ะ เอเมน ฮาเลลูยา ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์
<laughs> ขอบคุณพระเจ้า โอ้ไอจนแบบว่าเจ็บคอแต่ไม่ได้เป็นโควิดเลยนะคะ เพราะว่าแสบคอ <laughs> ไอมากเลยว่าโอ้อธิษฐานเดี๋ยวนี้เลย ก็หายทันที ขอบคุณพระเจ้านะคะ ค่ะ ถึงเวลาที่เราจะ ถวายทรัพย์และเชิญคุณแพทย์หน่อยค่ะ ที่จะนำเรานะคะ ในการอธิษฐานแล้วก็นำเราในการ พูดเราเรื่องจะถวายทรัพย์ เพราะก็เป็นนักถวายที่รับพระพรพระเจ้าเยอะเช่นกันค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เวลานี้ เวลานี้เป็นเวลาถวายทรัพย์สู่พระคลังของพระเจ้า เพื่อพันธกิจของพระองค์ ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ถวายทรัพย์เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดของเรา เพื่อเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ พระองค์จะทรงอวยพรและเปิดหน้าต่างแห่งฟ้าสวรรค์เทพพรอย่างล้นไหลมาให้ผู้ที่มีหัวใจ ถวายด้วยความยินดี พระองค์ จะ ดูแลพวกเราอย่างไม่ขัดสน และพระองค์จะเติมเต็มสิ่งที่เราคาดหวังไว้อย่างให้มั่งมี ยิ่งขึ้นไป ขอ ขอถวายเกียรติแด่พระองค์ขอให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติกับทรัพย์ ที่เราจะถวายในครั้งนี้ด้วยหัวใจของเราทุกคน ขอขอบคุณพระเจ้าแล้วขอบอกว่าพระเจ้ารักเราทุกคนค่ะเชิญถวายได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวถวายเสร็จแล้วอาจารย์จะ อธิษฐานการถวายครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
All to Jesus I surrender all, to Him I freely give.
เข้ามา
I will ever love and trust Him in His presence daily live. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all. All to Jesus I surrender, make me Savior wholly thine.
อาจารย์จะไม่ถือให้หนูถือนะคะ
Let me feel thy Holy Spirit, truly know that thou art mine. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all.
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ
All to Jesus
ฮาเลลูยา
I
ข้าพเจ้าทั้งหลายอยู่ที่นี่พระองค์เจ้าค่ะ มอบถวายให้กับพระองค์ ข้าพระองค์ขอยอมจำนนทั้งสิ้น ให้พระเจ้าผู้เดียวที่เป็นเจ้านายของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์จะไม่มีเงินทองเป็นเจ้านาย แต่ข้าพระองค์จะมีพระเจ้าสูงสุดที่เป็นเจ้านายเหนือชีวิตของข้าพระองค์เหนือหัวใจของข้าพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอเข้ามามอบถวายให้กับพระองค์ ไม่เพียงแต่ถวายทรัพย์ ให้กับพระองค์เพื่อสำแดงถึงหัวใจที่รักและต้องการตอบแทนพระคุณของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ แต่ต้องการที่จะบอกว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย มีพระเจ้าไปเป็นเจ้านายของข้าพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ใจหัวใจของข้าพระองค์ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทอง แต่หัวใจอยู่ที่พระองค์ พระองค์เจ้าค่ะโปรดเมตตาในเวลานี้ ที่จะเจิมอยู่เหนือลูกของพระองค์ที่พระองค์ทรงเรียกเข้ามา ให้เป็นท่อพระพรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงใช้ได้อย่างเต็มขนาดพระองค์เจ้าค่ะ เทพพรใหญ่ยิ่งลงมาอยู่เหนือเขาพระองค์เจ้าค่ะ ที่เขาจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขยายอาณาจักรของพระเจ้าที่คริสตจักรพลานุภาพชีวินแห่งนี้ ขอการอัศจรรย์ขอไอเดียการอัศจรรย์ขอโอกาสการอย่างอัศจรรย์ ขอความโปรดปรานอย่างอัศจรรย์เข้ามาในชีวิตของเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ เพื่อเรามอบถวายให้กับพระองค์ทั้งตัวหัวใจและทรัพย์สินของเราที่เป็นของพระองค์ทั้งสิ้นพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมน เดี๋ยวทางบ้านเดี๋ยวสักครู่นะคะอาจารย์เดี๋ยวขอปิดนิดนึงสองนาทีเดี๋ยวอาจารย์เริ่มใหม่ต่อไปก็จะเป็นการเทศนานะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ